อ ป้าวินโกงเหรอป้ากำโกงเหรอ
โอ้
เหรอโอ
โอ้โห
เดี๋ยวพ่อจ๋าจัดการ เดี๋ยวพ่อจ๋าจัดการให้
โหไม่เห็นต้องฟ้องขนาดนั้นเลยอ้วน
โอ้ใครโกงเหรอเนี่ย พ่อจ๋าจัดการให้นะ ไม่ต้องกลัวครับครับครับโอ้มีคนโกง
เบะใหญ่เลยอ่ะ โอ้ โห
ไม่ดึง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 โอ้เดี๋ยวพ่อจ๋าจัดการนะโอ้ตาย
พอโอแล้วแบบว่า
โอ้ คนโกงลูกสาวพ่อจ๋าเลย
อุ้ยดูดิ
มา หาซบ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 ดีกว่าซบซบพ่อจ๋าไม่มีใครโกงละเอาพ่อจ๋ากลับมา ซบพ่อจ๋าดีกว่าโอ้เดี๋ยวพ่อจ๋า
โอ้
โอ้
ฟ้องใหญ่เลยอ่ะ
เดี๋ยวพ่อจ๋าจัดการนะ ตี พ่อจ๋าจัดการให้แล้ว โอ้ ครับครับ ใครโกงล่ะ
สะอึกสะอึก
โอเคโอ้โอ้รัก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 
มีฟ้องใครทำอะไรให้
ซบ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  ครับครับครับลูกครับลูก
เดี๋ยวนี้มีเสียงถกเถียงแล้วนะ
อืม
ใครโกงลูกสาวฉันด้วยเนี่ย
พอกลางคืน
โอ้โอ้โอ้รักรักโอ้ไม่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 